ตัวนี้นะครับก็จะเป็นของ iCloudcig อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น ห้าเจ็ดหนึ่ง RDA นะเราดูกล่องกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ unbox ด้านข้างนี้นะจะเห็นว่า ห้าเจ็ดหนึ่ง RDA เป็นรูปของเรือดำน้ำนะฮะหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะห้าเจ็ดหนึ่งนี่มันคือเลขอะไรจริงๆแล้วเนี่ยห้าเจ็ดหนึ่งก็คือเป็นชื่อของเรือดำน้ำนะฮะ ด้านหลังจะเห็นว่ามีให้เลือกแบบ stainless steel แบบสีฟ้าแล้วก็ สีดำ นะฮะเขาบอกว่า ด้านบนเนี่ยเขา ออกแบบมาพิเศษกันน้ำยากระเด็น นะฮะแล้วก็จะมีพัดลมอยู่ข้างล่าง นะก็เป็นระบบหล่อเย็นนะฮะแล้วก็ มี แท้งใสมาให้นะอุ๊ย อ่ะเรามา unbox กันเปิดดู นะครับ นะฮะอันนี้ก็ เปิดดูซิเรามีอะไรกันบ้างในนี้ดูตัวนี้ก่อน นะครับ ตัวนี้อ่ะรวมนิดนึงนะครับ อ่าสวย นะครับ สวยเลย ไอ้ตัวนี้ข้อดีของของมันอย่างหนึ่งเนี่ยตรงนี้เราสามารถที่จะหยอดน้ำยา จากข้างบนหยอดตรงนี้เลยหยอดปุ๊บเนี่ยแล้วมันจะไหลลงตามร่องปุ๊บแล้วลงมาข้างล่างตรงนี้ได้นะฮะอันนี้จะที่ดูจากรีวิวมานะครับแล้วก็ตัวนี้ จะเป็น แท้งที่ใส่มาเผื่ออยากเป็นได้เป็นสีฟ้าซับมารีนนะฮะเป็นสีฟ้าเป็น เป็นลายเรือดำน้ำอ่าก็เท่ดีนะแล้วก็เขาก็จะมี อุปกรณ์มาให้มีไขควง นะครับมีน็อต นะฮะมีน็อตมาให้หลายตัวเลยนะฮะแล้วก็มีคอยที่พันมาเรียบร้อยให้มี โอริงมาให้นะก็เรียกว่าทางผู้ผลิตเขาค่อนข้างที่จะรอบคอบนะฮะ ก็ถือว่าโอเคเลยเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนแล้วก็เราไปดูกันว่า คุณภาพของมันเป็นยังไงบ้างนะครับกับเจ้า ห้าเจ็ดหนึ่ง RDA ของ iCloudcig ครับ เรามาดูรายละเอียดปลีกย่อยของเจ้า ห้าเจ็ดหนึ่ง RDA ของ iCloudcig นะฮะอันนี้แกะมาเป็นชิ้นๆให้ดูว่ามันมีกี่ชิ้นนะฮะ อันนี้แท้งเนี่ยจะมีสองตัวนะฮะเป็นสีฟ้าหรือจะเป็นใสก็ได้ตัวบนสุด นะฮะหยดสูบเมื่อกี้ที่บอกนะฮะมันจะมีร่องก็คือเราหยดจากตรงกลางได้เลย นะเห็นไหมอ่าแล้วก็จะลงมาพอลงมาปุ๊บก็จะมาลงในรูตรงนี้แล้วก็ไหล นะไหลลงมาในแท้ง นะครับ อันนี้เมื่อกี้แท้งบอกไปแล้ว อันนี้คือระบบพัดลม ใบพัดของมัน ค่อนข้างที่จะลื่น หมุนเห็นไหมเนี่ย อ่าอันนี้ให้ดู ก็โอเคนะถือว่าถือว่าลื่นใช้ได้ นะฮะหมุนหมุนโอเคเลย เดี๋ยวค่อยดูว่าข้อดีข้อเสียเวลาที่ใส่น้ำยาไปแล้วจะเป็นยังไง นะอันนี้คือครอบแก้วตัวเล็กที่จะอยู่ข้างใต้กันอยู่ด้านนอกของพัดลม แล้วก็ฐานล่างสุดนะครับก็จะมีรูลม สามรู นะฮะหนึ่งสองสามอันนี้ก็จะเป็นแกนไอ้นี่แกนมันยาวมากๆนะฮะ ดูสิ โอ้แกนลงมาแล้วก็ตัวนี้ปรับได้ นะจะเห็นจะเห็นตัว ตัวสกรูนะฮะแล้วก็ด้านบนนะอันนี้จะเป็นสี่เสา นะครับสี่เสา นะแล้วก็เป็นพีคอินซู อ่า แอ่งนี่ค่อนข้างที่จะลึก นะลึกเลยแอ่งน้ำยานะครับแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นรูลมสี่รูอีกนะฮะ เดี๋ยวพอประกอบเสร็จเราจะขึ้นไปดูว่า กลิ่นควันชัดขนาดไหน ทีนี้ก็จะเป็นช่วงท้ายนะครับของเจ้าตัวนี้นะฮะ ห้าเจ็ดหนึ่ง RDA ซึ่ง จริงๆเนี่ย มันมีฟีเจอร์เรือดำน้ำมันจะมีแทงตัวนี้แถมให้ด้วยนะฮะสีฟ้าสวยเชียว นะแต่ว่าผมใช้ตัวนี้ทดสอบอยู่ นะครับเป็นตัวใส เป็นแท่งใส จะได้เห็นว่าข้างในมีน้ำยาแค่ไหนจะเห็นเป็นพรายน้ำอยู่อันนี้เราจะได้เห็นกัน นะใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นพรายน้ำอยู่นะ ข้างล่างเห็นไหมฮะรูลมค่อนข้างค่อนข้างที่จะกว้างสูงนะแล้วก็จะมี ตัว ใบพัดนะฮะ ตัวนี้ดึงค่อนข้างจะง่ายนะนะครับไม่ไม่ต้องออกแรงมากแต่ว่าอยากเตือน คือข้างบน นะตรงนี้ รูลมที่บอกว่าลึกนะไอแอ่งน้ำยาลึกเนี่ยนะฮะ มันไปอยู่กับตรงรูลม นะ ตัวคอยกับสำลีเนี่ยอยู่ที่รูลมพอดีเลย นะฮะ ดังนั้นหยอดน้ำยา ต้องระวัง นะครับผมใช้น้ำยาตัวนี้ นะฮะ นี่เมื่อวานน้ำยาเต็มเต็มขวด ทดสอบไปทดสอบมา <laughs> ลงมาเยอะแล้ว แล้วก็ต้องทดสอบกันละนะครับ เพื่อคุณผู้ชม แล้วก็เข้าไปได้เลยนะ ผมตั้งเอาไว้ตัวนี้เนี่ย สามสิบหกวัตต์ นะ อยู่ที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด โอห์ม normal นะครับ ลองมาดูควันกัน ผมถือว่าควันใช้ได้เลยนะแต่ว่าที่แน่ๆคือกลิ่นเนี่ยมาชัด นะครับ กลิ่นเนี่ยชัดมากๆเลยสำหรับตัวนี้ใครที่อยากจะเล่นแล้วก็มีเสียงวืดเป็นเสียงเทอร์โบใครอยากเล่นก็ผมค่อนข้างจะสนับสนุนนะฮะตัวนี้ในในตัวที่เป็นพวกกังหันทั้งหมด นะครับเป็น ห้าเจ็ดหนึ่ง RDA ของ iCloudcig นะครับ เมื่อกี้นี่ควันอาจจะน้อยไปหน่อยก็เลยรบกวนให้เพื่อนนะครับซึ่งเขาสุขภาพจะดีกว่าผมหน่อยนะอายุน้อยกว่าพวก นุ่มกว่าหน่อย ลองเป่าควันให้ดูแต่ว่าเขาไม่อยากจะออกอากาศก็เอาดูแต่ควันกันละกัน นะเห็นเลยนะครับควันนี้เป็นก้อนควันเป็นควันตัวนี้นะครับ สุดยอด